เคยเก็บหมากจอง อยู่ฮ่องหัวนากับอ้าย เคยเก็บมาขายกับอ้ายอยู่ป่าแคมหนอง เคยค่ำลงแลง ยามแสงเดือนส่องเฮืองทอง สองเฮาเคยไต่กระบอง อ้ายพาน้องไปเยื้องแมงจุจี บัดนี้เจ้าไปแดนไกลสู่เมืองเฮืองฮุ่ง ไปอยู่เมืองกรุง เฮืองฮุ่งด้วยไฟแสงสี เจ้าคงหลงใหล ลืมแสงไฟกระบองฮิปปี้ ลืมแล้วแจ่วแมงจุจี จึงปล่อยน้องนี้เป็นบ้าหลงคอย น้ำตาไหลย้อย พี่น้องจ้า กราบสวัสดีค่ะ อันนี้คือหมากจองนะจ๊ะ เข้ากับเพลงเลยนะคะ เคยเก็บบักจอง กราบสวัสดีตอนเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ จองยายนี่แช่ไว้แล้ว ตื่นมาแล้วเราแช่ไว้เลย อันนี้ยายตุ่นซื้อลงมาให้นะคะ วันนี้เราจะมาลาบหมากจองนะคะพี่น้องค่ะ หมากจองหรือว่าลูกสำรองนั่นเอง แค่ลูกสำรอง น้องต้องนองน้ำตาวันไหนพี่ไม่มา อารมณ์ไหนคะ <laughs> น้องเฝ้ามองนาฬิกา เวลาจนถึงเที่ยงคืน อันนี้เขาก็จะมาแช่ไว้ซะก่อนพี่น้องเอ๋ย แช่น้ำไว้ซะก่อนให้มันผุมือใหญ่นะคะ เมื่อพอมันผุแล้วมันก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง แล้วเราก็สิเอาแต่เนื้อมันนี่นะคะ แล้วก็เม็ดมัน เราก็เลาะเอาเม็ดมันออกนะจ๊ะ แต่นี้มันยังไม่ผุดีนะคะ แต่ว่ามันคือมันบ่ค่อยแตกนะพี่น้องเอ้ย ส่วนมากคันเฮาแช่ประมาณนี้แล้วมันสิผุมันใหญ่เลย แต่ว่าอันนี้มันเป็นยังไงอะ มันบ่ค่อยแตกอะ ปกติมันแป๊บเดียวมันก็แตกออกเบิดละซ้ำนี่แหละนะคะ อันนี้เราจะมาลาบนะคะ เพราะว่าหัวหอยเมื่อวานนี้เฮาจิ้มไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะป่นปลาใส่นะคะ ใส่บักถั่ว ใส่เครื่องเคียงทุกอย่างนะคะ หัวสิคงหัวสิงไค นางลีโอก็ยังเพิ่งตื่น บอกว่าจะไปแต่เช้าก็ยังเพิ่งตื่น เพราะว่าวันนี้นางจะลงบ้านนะคะ นี่นะ ปลาแล้วก็เสียลงไปให้คุณแม่นะพี่น้องเอ้ย เราจะใส่อะไรมันถึงจะไม่ตาย เราจะใส่ตะกร้า เอาน้ำใส่ ใส่ถุงกระเทียวอีกเทื่อหนึ่งเหรอ หรือจังใดเบิ่ง หาวิธีใส่ก่อน นี่กะของมีอยู่เนาะ เราจะมาซอยหัวสิงเคย สิงเคยไว้สักก่อนพี่น้อง หัวสิงไคนะคะ แล้วก็ถั่ว นี่คือเครื่องเคียงนะคะ ต้มปลาไว้เลยพี่น้องเอ้ย ปลานิลตัวหนึ่ง นี่ผูดีแล้วจ้ะ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย ปีละเทื่อนะ ไม่ค่อยได้กินแล้วจ้ะ ลาบหมากจอง ปีละเทื่อ โดนๆได้กินเทื่อหนึ่ง แพงอยู่เด้อ สุเดียวนี่นะ แต่เก่านะ ขีดละ 10 พัน แต่คู่มื้อนี่บ่ฮู้ว่าขีดละเท่าไหร่ แต่เก่ากิโลละแสน แต่เดี๋ยวนี้นะ ยันนั่นแหละ เพราะว่าเงินกีบมันต่ำเด้ โอ้ สักสื่อ น้ำลายตึก เอาสักกี่หัวดี ใส่หลายเติบพี่น้อง มันจังหอมๆ และหยำตะไคร้ ใส่สักสี่หัวแล้วกัน หอมทุกคน น่าจะพอแล้วล่ะ เดี๋ยวมันจะหืน แล้วก็ถั่วนะจ๊ะ ซอยถั่วใส่เลยพี่น้อง ถั่วเราก็ใส่ทีละหลาย มันก็แซ่บ ถั่วฝักยาว ซอยแบบนี้ใส่โลดนะ ถั่วนี่เราก็ใส่เยอะๆ หน่อย จะได้อร่อย นางก็ว่าสิกินข้าวแล้ว 8 โมงจั่งสิเมือ ก็เพื่อฮอดพุ้นก็เที่ยง เที่ยงนะคะ คันบ่ไปค้างอยู่ไสนะคะ ขี่รถจากนี่ขึ้นปากซ่องก็ประมาณเกือบชั่วโมง ลงบ้านก็เกือบ 3 ชั่วโมง คันบ่ไปแวะไสนะคะ คันแวะหั้นแวะนี่ก็ช้าค่ะ มื้อหนึ่ง ก็ใส่ถั่วเยอะๆ หอยนำกินนำ แล้วก็ซอยพริกใส่นำนะพี่น้อง พริกนี่เราก็จะหั่นคือกัน แล้วหยำเข้าไปมันให้เราเผ็ดๆ อร่อย พวกก็ต้องกวด นี่ลูกจำหัน หัวหอย หัวหอยกับหัวน้อย เพราะว่ามัน หมากมันบ่ใหญ่ มันบ่ทันใหญ่เด้เลย สักเดือนหนึ่งไปงมมันพอดีใหญ่ เช้านี้มากินลาบหมากจองนำกันนะจ๊ะทุกคน แซ่บๆ เลยจ้า ใส่เครื่องเน้นๆ ซอยพริก สำรองครับ กำลังใกล้สิได้แล้ว นี่พี่น้อง พอเราแช่แล้วเราก็จะได้แบบนี้นะจ๊ะ จะมาแกะเอาเม็ดเอาเปลือกมันออก แต่มันคือได้น้อยแท้เนาะ มันจะอิ่มไหมเนาะ มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยนะเนี่ย แต่ว่าเรากิน เฮากินพอดีคาบเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย มาจากจำหาน เดี๋ยวจะมาดูตอนลาบกันแล้วกันนะพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็เตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้ก่อนค่ะ ปลาเฮาก็ต้มไว้แล้ว มันเป็นยาได้เนาะ เห็นเอฟซีเพิ่นว่า
สิเอาใส่กระของสิบ่ตายอยู่ กว่าสิฮอด
ก็เอาน้ำใส่จักหน่อย
ปลาดุกจ้า ปลาดุก ของลุงคันเอาขึ้นมาบ้านก็บักหลายนะ อันนี้คือปลาขี้แบ่งเอาเลยแม่นบ่ เหลือปลาขี้แบ่งเอานำเลยนะพี่น้อง เพราะว่าให้เพิ่นเอาไปเฮ็ดกินมื้อนะ มื้อเฮาหามาได้นั่นล่ะพี่น้อง ปิ้งแซ่บๆ พี่น้องเนาะ ปิ้ง โอ้ย คักอยู่ได้นี่ จ้ะ แล้วก็มีตัวใหญ่ด้วยพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่สองตัว บ่เอาไว้กินติ เอาไว้กินซะตัวใหญ่นะ
เนาะ มันสิตาย แต่ตัวน้อยนะเดี๋ยวเรามา เนี่ยเราไปฝากเนาะ
มีไก่สองตัว
กับปลานี่แหละ ตัวใหญ่กว่า
กับปลาพี่น้อง
ไอ้นี่ นี่นะคะ หมดแล้วนะ
สิบ่ได้กินลาบหมากจอง <laughs> ว่าสิบ่ได้กินลาบหมากจองแล้วพี่น้อง ว่าถ้ากินลาบหมากจองก็ นางกำลังสิลาบหมากจอง แต่เฮิงแล้วยังบ่แล้ว ผู้ใดเคยกินในลาบหมากจอง
โอ้ย ป่นปลาซะก่อนจ้ะ
ส่วนนั้นนี่คือลุงคันเพิ่นเอาขึ้นมาเมื่อวานพี่น้อง นี่ก็มีแต่ปลาดุกคือกันแหละ หลากหลายมันจ้ะ หัวหอยที่เฮาไปงุมมื้อนะพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานนี้เฮาต้มแล้วเฮาก็เอาใส่ตู้ไว้พี่น้อง ต้มจิ้มหัวมันใส่ตู้ไว้ ใส่หัวหอย ถั่วแล้วก็ของหลายอย่างอยู่พี่น้อง แล้วก็มีป่นปลาใส่นำเด้อพี่น้อง ป่นปลาใส่ด้วย
รอกินก่อน ไม่ต้องรีบ
แดดคักอีหลีพี่น้อง แดดเหลือเกิน โอ้ ตายแล้ว แดดแฮงอีหลี เอาอย่างน้อยก็ครึมๆ นี่ก็ยังพอว่าขับรถม่วนอยู่ แดดๆ โอ้ย กว่าสิฮอด หน้าไหม้เบิดพี่น้อง
จะใส่หมวกกันน็อก
สิแวะซื้อกันแดดอยู่ปากซองแล้วเดี๋ยว พี่น้องเอ้ย
ปลานิลตัวหนึ่ง ก่อนนะคะ ปลานิลตัวหนึ่ง
เฮ็ดถ้าปลาตูนพี่น้อง เพิ่นขึ้นแล้วบ่ ยายบัวคือสิไปหาเห็ดอีกแล้วเนาะ ยายบัว
แซ่บมาก บ่ไปหาเห็ดบ่ โอ้ ตอนเช้าขึ้นไป
เมื่อวานเพิ่นได้งามอยู่เด้ นี่แต่กำลังเป็นลูกกระสุนอยู่เลยพี่น้อง เพิ่นไปรอบแรก เพิ่นไปรอบสองน่ะ สะออนเด้ บ่ได้ลงไปกินแกงนำเพิ่น
ใส่น้ำเยอะๆ หน่อย สิลาบอันนี้แล้วนะ แล้วค่อยมาปรุงอีกเทื่อหนึ่ง เทเลยจ้ะ หัวหอยนะจ๊ะ หัวหอยก็ใส่ลงไปค่ะ หัวหอยเฮาอันนั้นไว้แต่วานพี่น้อง เครื่องเนี่ยก็ถั่วนะคะ ถั่วแล้วก็พริกหั่น แล้วก็ตะไคร้นะคะ ใส่ปุกตุปุ๋ยลงไป เติมน้ำให้พี่น้องเลย น้ำข้าวต้มเผื่อไว้ จ้า พริกข้าวคั่ว เน้นๆ คือข้าวคั่วค่ะ เน้นๆ หอมๆ พริกป่นน้ำอีกจ้ะ ถ้าอีหยังกัดหมูหน่อยก็เอาอีก ผงพิเศษ
หล่นเบิด
อะไรหล่น
ไผเคยกินแน่พี่น้องเอ๋ย ใครเคยกินบ้างลาบหมากจองจ้ะ
คนไทยเขาเจ้าเคยลาบบ่ ส่วนมากเขาเจ้า
สวัสดีเด้อพี่น้อง ลืมสวัสดีพี่น้อง
ของหวานบ่ เขาเจ้า
อยู่ฝั่งไทยก็แพงอยู่เด้ โลหนึ่งนะ หมากจองแม่นบ่พี่น้อง โลเท่าใดพี่น้องฮู้บ่ บอกนี่เด้อ
อันนี้จักโลเท่าใด แต่เก่านะ
อยู่ฝั่งลาวเฮาก็แพงเด้อพี่น้อง โลละแสนพุ้นละมั้ง เพราะว่าเซาสิเคย
โอ้ย บ่ได้แล้วคุมื้อนี้นะ คุมื้อนี้บ่ได้แล้วจ้า โลละแสน อีหยังหมูเลย ห้องเฮ็ดหยัง น่ากินบ่พี่น้อง หัวหอยเน้นๆ จ้ะ
ใส่ปลาตัวหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ใส่หัวหอย แล้วก็ใส่ผักหอมเข้าไป พอ แต่ไม่เปรี้ยวเลย แซ่บเด้อพี่น้อง ปีละเทื่อยังบ่ได้กินเด้อ เว้าง่ายๆ
เวลาเขาไปเก็บมันปลิวลงมา เจ้าอยู่ป่าเอาไปเก็บ อันนี้มีแต่อยู่ภาคเหนือนะ
ก่อนพี่น้อง ใส่เครื่องเน้นๆ ยายเฒ่าก็อยากได้พี่น้อง แต่ไม่ให้กินจ้ะ <laughs> ซุมเจ้าเข้าในเมืองในนาแล้ว
รับบ่าวเสือ
มันไปรับบ่าวเสือพี่น้อง บ่ได้อยู่รับบ่าวเสือซ้ำพี่น้องเอ้ย ลงมาพุ่นน่ะ
จังลาบเนาะ มันก็มีคอมเมนต์นั่นอยู่ ไปดูกับเอฟซี ทางนั้นอาจสิบ่มักก็มี
เพราะว่า
ไปดูหลาย ไป แต่ว่าเฮาไป
ให้เขาเป็นส่วนโตอะไรยังไงเนาะพี่น้องเอ้ย เฮากะ
ไปแย่งที่
เฮากะกด เฮากะ
โอ้ย
ที่เฮาไปนี่ก็คือแบบว่า เฮาบ่แม่นว่าเฮาสิจู่โจมไปโลดใดพี่น้อง แบบว่าเฮานัดกันแล้วที่เฮาไปนะ คือเฮานัดเฮาคุยกันแล้วกับแม่เสี่ยวอำมาลา ทางเพิ่นก็ชวนจั่งซี้นะ ชวนว่าให้ไปกิน
แต่ว่าแล้วชวนก็เขาบ่เข้าใจนี่
ให้ไปกิน ไปกิน ไปดื่ม ไปนั่งเว้านัวหัวม่วนกัน เว้าหยอกเล่นกัน ถ่ายคลิปจั่งซี้นะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิแบบตั้งใจไปแบบจู่โจม เอ้ย อันนี้คือเฮาอยากไปถ่ายเขานี่ มันบ่แม่นเด้อ ให้พี่น้อง บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจนะ คือว่าอะไรเนาะ
มันก็จริงจังเกินไป เพื่อเว้าหยอกเว้าหัวกัน โอ้ย กูเพิ่งพาอาศัยมึงได้ นี่ก็ เออ แต่ว่าไม่หยัง
บางคนก็สิเว้าจั่งใดวะ เขา บ่อยากเว้า <laughs> ก็คือว่าแหละเนาะ ก็เว้าให้บางคนนั่น
คันบ่ไป เพิ่นว่า เอ้า ทำไมไม่ไปหา นั่นนั่นแล้วเนาะ บ่ได้ถูกใจ เฮ็ดแนวหนึ่งก็ผิดใจผู้หนึ่ง เฮ็ดจั่งหนึ่งก็ขัดผู้หนึ่งเนาะ
คน 100 คนก็ 100 ความคิดนั่นล่ะพี่น้อง 1,000 คนก็ 1,000 ความคิด เฮาก็เข้าใจอยู่ ต่างคนก็ต่างคิดเนาะ คิดในโลกส่วนตัวของไผของมันน่ะนะพี่น้อง
เฮาก็แค่เว้าหยอกเว้าหัวกัน โอ้ย บ่ได้ให้กูอาศัยมึงได้แนวนี้ก็
บางคนเขาก็บ่เข้าใจ
แห่งตน
เนาะพี่น้อง
โอ้ย บ่มีผู้ใดที่อยากอัน บ่อยากยืนด้วยลำแข้งของตัวเองหรอกพี่น้องเอ้ย คู่มื้อนี้ก็ยืนด้วยตัวเองนะคะ ลงทุนลงแฮงคู่มื้อนี้คือจะว่าบ่ได้อาศัยไผอยู่
คอมเมนต์บางคอมเมนต์นั่นกะว่ามาแบบแรงๆ หั้นนะพี่น้อง เฮาก็บ่เข้าใจเนาะ ก็คือว่าละคนหูหนวกใจบอดนะ มันเว้าไปมันก็บางคนมันก็บ่เข้า มันก็บ่ใส่ บ่อีนะหั้นนะพี่น้อง เขาก็บ่เข้าใจเฮาดอกนะ จักว่าเฮาจริงหรือหลอกอีหยังเนาะ เว้าง่ายๆ ก็ได้
น้อยเพิ่นว่านางเฒ่าไปมักเป่าเสืออีกแล้ว
ก็คือสันนั่นแหละ บ่าวสุกมา เขาก็ว่าสันน่ะอยากกินบ่าวสุก ก็ว่าไปตอนนั้นนะ และซุมข่อยอยู่กับบ่าวเอื้อบ่าวน้ำจะคู่มื้อนางอาจสิบ่อยากกินกันบ่ซะ นางตุ้ยๆ <laughs> โอ้ย ฉันเลิศเหนื่อย เหนื่อยใจกับคนเนาะพี่น้อง คือเมื่อวานก็มีคอมเมนต์หยังนะที่เว้านะ <laughs> มักซี
ขี้คุย
<laughs> กับมักลีโอขี้คร้าน โอ้ยเนาะ
อ่ะ หลายปวดเสียงจะได้บ่แม่นเว้าเด้อพี่น้อง เจอคอมเมนต์อันนี้กับ โอ้ยเฮ็ดให้นอนบ่หลับอยู่นะ
แต่เฮาก็บ่อยากให้ค่าเขาเนาะ ถ้าเฮาเว้า ถ้าเฮาสิเอาออกมาเว้า มันก็เหมือนให้ค่าเขานะพี่น้อง คนแบบโรคจิตประเภทหนึ่งน่ะเนาะ เฮาก็บ่อยากตอบ คือบล็อกถิ่มโลดจ้า
โอ้ย ยำถึงบักพริกอีห่ามึง มันเป็นอะไรวะเฮ้ย มันบ่นัว
โอ้ย ใส่แล้วใส่อีก ปรุงแล้วปรุงอีก กินเสร็จก็จะเดินทางแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย 2-3 ชั่วโมงพุ้นละ ก็สิพยายามขับรถเอาไว้เอา
ค่อยๆ ก่อนนะ เพื่อความกลมกล่อมต้องเกลือสาวแห้ง
ใส่เข้าไป ของบ่ใส่รสดีคืออำมาลาน่ะ
บ่ บ่ ใส่หม้อหุงข้าวเลยนะคะ เราจะกินก็ไปเอาถ้วยมาตักก่อนไปกิน เสร็จเลยนะ
กินบ่วะ สักสองบวงก็พอแล้ว บวงน้อยๆ ได้อ เพราะมันหลายโพด
กินนำอยู่
ไปพี่น้อง ไผเคยกินเนี่ยมากินนำกันพี่น้อง น่ากินบ่
อ่ะ มาเฮ็ดให้นางกินก่อนพี่น้องเอ้ย กินแล้วนางก็สิได้เดินทาง ตอนนี้ก็จักโมงละ 7 โมง สิ 8 โมงเลย แต่นี่หาขึ้นปากซ่องก็เกือบชั่วโมง จากหั้นลงไปอีกก็เกือบ 3 ชั่วโมง พอเพื่อฮอดพุ้นก็ประมาณ 9 10 11 12
อย่าถามนะจ้าว่าทำไมช้า
จ้า แวะค่ะ
อย่าถามจ้า
อยากแวะไหนก็เชิญค่ะ เอามาพี่น้องกินข้าวค่ะ ติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันนะพี่น้อง มื้อนี้เมนูลาบบักจองนะคะ ตามคลิปหน้าแล้วกันเนาะพี่น้อง